ฉันยกให้เธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันเลยเธอ แม้ว่าต่อจากนี้ฉันจะไปหาเธอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราเนี่ยนะคะ ได้ตอนนั้นคลิปที่แล้วเนาะ ใครเคยดูเนาะ คลิปที่แล้วเราได้สร้างประตูนรกไปนะคะ แต่ไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็ได้เผาป่าไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ challenge ช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายนั่นเองนะคะ คือแบบเสียใจมาก คือแบบยอดไลค์ไม่ได้เลย อะไรอย่างนี้นะคะ คือขอบอกนะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนตัวละครก่อนนะ อันนี้สตีฟใช่ไหม ชื่อสตีฟเนาะ ผิวน้องจะขาวๆนะคะ อุ้ยไม่ได้ ผิวน้องขาวประมาณนี้ สตีฟนายต้องขาวนิดหน่อยนะ ก็ฉันเนี่ยก็รักนายมากเลยแหละสตีฟ คือวันนี้นะคะ คือแบบทำ challenge ช่วยเหลือสัตว์ป่า ที่เราได้ ทำลายนอนๆไปนะคะ คือเสียใจมาก แล้วก็แบบว่า คือขอโทษนะคะ แต่มันขอโทษไม่ได้ปะ แล้วเราเองนะคะ ก็คือแบบ อ่ะ เป็นกระเทยเอาเลยเนาะ อุ้ยสตีฟฉันได้ยินข่าวมาว่านายไปย้อมสีผมใหม่อ่ะ จริงเหรอที่เขาลือนั่นน่ะ ใช่แกฉันไปย้อมสีผมใหม่แน่ไปย้อมสีผมใหม่เด้อ ใช่ใช่ฉันไปย้อมสีผมใหม่อ่ะฉันเป็นตุ๊ดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเธอไม่รู้จักเหรอ เนี่ยสตีฟฉันไม่เคยรู้เลยนะว่านายจะเป็นกระเทยอ่ะ โอ้ตายจริง มนุษย์เอ๋ย เราจะเอาสตีฟตัวเล็กนะคะหยอกเล่นอ่ะก็แบบว่าปกติเนาะ ก็ประมาณนี้ดีวะหรือแบบนี้ เอาประมาณนี้แหละ น่ารักตัวเล็ก แบบว่า มันก็ทำอะไรไม่ได้แหละไอตัวเนี้ย เงินก็ไม่มีสักกระบาทเดียว เราก็ได้สติ๊กหัวชมพูเตี้ยจ่องหมองมานะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ ก็กดเข้าไปทำ quest ที่แล้วนะคะ ก็คือมาแก้ quest ที่แล้วนะคะ ที่ทำประตูนรกไม่ได้นะคะ บางทีนะคะ คลิปหน้าอาจจะได้สร้างประตู มังกรก็ได้เนาะ โอเค รอรอรอ รอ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  ขอตัดคลิปอีกเช่นเคยนะคะ ขอไปว่าลัดไปก่อนนะคะ คือถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าแบบที่บ้านเลี้ยงนกเอ้ยไม่ใช่สิ เลี้ยงไก่ แล้วนกก็มาเกาะหลังคาเต็มไปหมดแล้ว รถขายหอมตอนนี้ก็กำลังจะขี่มานะคะอ่ะโอเค มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยเนาะ คือไอตอนนั้นน่ะทำไม่ได้จริงๆนะคะทุกคน คือเราจะมาทำ quest นะคะ ที่ว่าเผาป่าไปตอนนั้นนะคะ วันนี้ก็จะมาช่วยเหลือสัตว์เนาะ คือตอนนั้นเราก็ได้แบบอะไรนะ เนี่ยได้เผาต้นไม้ว้าย อุ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจ ก็ไม่ได้ตั้งใจก็ลามลุกไปทั่วแล้วนะคะ ก็จะมาทำ quest นะคะ ก็จะเอาแบบว่า อาหาร ให้น้องนอนกินนะคะ คือมีสัตว์อะไรบ้างนี่ก็ไม่รู้นะคะ นั่นแหละ ก็แล้วน้องวัวมันจะต้องกินหญ้าใช่ปะ แล้วหมูมันก็ต้องกินมันฝรั่งแล้วม้าก็ต้องกินนี่ แล้วไง แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะแบบว่า ยังไงก็ยังไงอะเนาะ น้องมากินเร็วครับผมอ่ะอันนี้น้องวัวนะคะ วัววัววัวมานี่มานี่แบบว่าถ้ามันเห็นอาหารกับเรานะคะ มันจะแบบว่า อุ้ยขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ ค่ะลูกเนี่ยลูกดิ้นนะ เอาทุกคนคือวัวน้องมันดื้อมาก โอเคฉันไม่ได้ตั้งใจจะตีแกนะ แต่แกอยากให้ฉันตีอ่ะ เอาไง เอาไงฉันฮะ คือแบบ ตัวน้องแบบสมบูรณ์มาก โอเค รักเราเร็วนะคะ ตอนนี้น้องก็แบบว่า ถ้าเกิดว่ามันมีอีกตัวข้างๆนะคะ มันก็อาจจะผสมพันธุ์กันเนาะ คือเราก็จะให้ฝูงโซนฝูงสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะ รีบแบบ มันตามเรามาให้มันเชื่องนะคะ ดูนี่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 ค่ะทุกคน มีสองตัวอยู่ตรงนี้นะคะ เฮ้ย ไอหนูมากินหญ้าเร็วครับ คือตัวน้องก็เหมือนเดิมอ่ะ เป็นฝาแฝดกันปะเนี่ย โอ้ยฉันขอตั้งชื่อพวกแกว่าวัวน้อยที่จ่อยมาก โอเค คือแบบ อะไรจะเชื่องขนาดนี้ ทุกคนมันจะผสมพันธุ์กันแล้วนั่นไงทุกคน อุ๊ยดูภาพบาดตา อุ๊ย ขอให้มีลูกน้อย อ้ายนั่นไงทุกคน ลูกน้อยของน้องนะคะ ดูตัวมันน่ะ ทุกคนตัวเล็กก็จิ๋วเดียวนะคะ คือน่ารักมาก อ้าว ไอ้แพะ อ้าว มีแกะด้วยเหรอ นะ แกกินของฉันไปเลยไป บอกเพื่อนๆแกมากินซะเถอะฉันอยากเห็นลูกของพวกแกอุ้ยทุกคนดูดิตัวเล็กน่ารักอะ หัวโตมากคือบอกเลยหัวโตมาก เราก็จะไปหาหมูหมูกันนะคะดูนะคะว่าน้องหมูจะกินมันฝรั่งที่เราได้เอามาให้หรือเปล่าถ้าไม่กินแปลว่าเมินอาหารที่เราให้เนาะ อะไรอ่ะพี่ม้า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 กินแครอทใช่ปะ ใช่แน่เลย เหมือนลาก็กินแครอทโอเค มันใช่ปะเนี่ยเอ้าเราได้ขึ้นหลังม้าเฉยอะทุกคน ทำไงอะ ทางนี้ ทุกคนค่ะ คือน้องม้าไม่กินอะทำไงอะ นั่นไงถ้าเรากดตัวนี้มันก็จะได้ขึ้นนะคะถ้าเกิดว่ามีวิธีไหนหรือว่าเรากดผิดปะ ถ้าเกิดว่ามีวิธีไหนที่จะทำให้น้องม้ากินอาหารได้นะคะก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะเฮ้ยนี่รังผึ้งเหรอ อุ้ยทุกคนซีซั่นใหม่เหมือนพาทัวร์ด้วยเนาะพาทัวร์ว่าเฮ้ยตรงนี้ตรงนั้นมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ เอาแล้วบ้านเราหายอ่ะทุกคน บ้านฉันสีรุ้งมันไม่หายอยู่แล้วนะคะ คือตอนนี้นะคะก็จะแบบว่ามืดมืดซะหน่อยแล้วเนาะ มาติดรถอะไรตรงนี้เนี่ย โอเคนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะ ไอ้นี่มากอ่ะอุ้ยนั่นไงแกะ โอ้โห เดี๋ยวพาไปทัวร์เลยเนาะ พาไปหาหมูก่อนตอนนี้ยังไม่เคยให้อาหารหมูเลยนะคะ หมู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 ป่าม้าบิน หมูหายอ่ะไม่เห็นหมูเลยหมูหายคือเซิร์ฟน้องจะโหลดช้ามากๆอ่ะดูดิ ทุกคนดูเอา โหลดช้าแค่ไหนอ่ะดูเอาแล้วกัน ดูดิเมื่อกี้สัตว์ลอยบนอากาศนะคะคือ มีลูกด้วยอะทุกคนใช่ปะ ลูกใช่ปะไม่ใช่เอ้ย น่ารักนะทุกคนน่ารักน่ารัก โหตีมันแล้วกู อุ้ยนั่นขอโทษ ตัวน้องก็จะแบบว่าปากสีชมพูนะคะ นี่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 โอ้กินไม่เห็นจะได้เลย ไปผสมกะพันกันไป ก็อุ๊ยภูเขาเอเวอเรสต์นะคะ ภูเขาเอเวอเรสต์ ก็คือ เหนื่อยใจนะคะไม่เห็นหมูซากตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งผ่านมาแล้วเนี่ยแล้วทุกคนเห็นหมูเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ เพราะว่าเราตาเซอร์นะคะ ช่วยเหลือสัตว์วิธีอะไรไม่รู้นะคะ แต่ก็ต้องช่วยเหลือเนาะ คือเราเผาป่าไปเมื่อเซฟที่แล้วนะ อุ้ยใช่หมูไหมอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะทุกคน ขอลงไปดูหน่อย หมาหรืออูฐ อูฐคุณทุกคน โอ้ยคุณ พระเจ้า อูฐติดกัน <laughs> อูฐติดกัน อ้าวออกแล้ว กำลังผสมกันพันธุ์กันล่วงหน้าเหรอลูก โอเค โอ้โห กินโคตรเยอะ แล้วมันไม่ผสมพันธุ์กันเนาะ อุ้ยทุกคนนี่อูฐตัวผู้อันนี้อูฐตัวแม่ดูหน้าโอ้โหอูฐตัวแม่ <laughs> มันบิ๊กฟูดอะ แล้วดูอูฐตัวผู้ เอ้ยไม่ไหวไม่ไหวน่ารัก คือแบบดูหางน้องกุดมากตรงนี้ นี่ตีตูดไป โอเคนะคะ สรุปว่าหมูหายแต่เราก็จะพยายามนะคะ ไก่มันกินอะไรวะ ไก่มันกินอะไรอ่ะทุกคน อันนี้ปะ ใช่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ หรือเมล็ดพันธุ์ ใช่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  เมล็ดพันธุ์ค่ะทุกคน น้องกินไหม น้องไม่กิน คือน้องกินเมล็ดพันธุ์จริงเหรอ น้องเชียร์มาก จะกินไหมเนี่ยจะวิ่งหนีทำไม อยากจะฆ่าไปทีละตัวทุกคนตัวอ้วนมาก ไม่รู้ใครเลี้ยงมัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูปีก ดูปีก ดูปีก อุ๊ย ตายเลย อุ๊ย ขอโทษ ขอโทษนะ คือเอาจริงๆนะคะ ก็แบบ เหนื่อยใจนะ ไม่เห็นหมูสักตัว หมูมันหายไปไหน ถามจัง ก็ งั้นๆน่ะเนาะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับ Minecraft ซีซั่นใหม่นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้ ข้าวเล่นอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ลงมานะคะ เพราะว่าเราจะเล่นยาวๆ ถึง ซีซั่น3 ซีซั่น2เลยเนาะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ